วันนี้เราก็มาทดสอบน้ำหนัก ให้กับรีโวนะฮะคันนี้ลูกค้าทำช่วงล่างมาแล้วนะครับแต่ว่าลูกค้าอยากจะรู้ว่าช่วงล่างนั้นจะบรรทุกน้ำหนักได้ที่เท่าไหร่ตอนนี้เราก็ลองกดน้ำหนักกันที่ห้าตันครับ มาดูช่วงล่างกันนิดหนึ่งนะฮะสำหรับช่วงล่างห้าตันเป็นอย่างไรบ้าง ชุดแหนบนะฮะก็จะมีเป็นแหนบสิบหกมิลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแผ่นของเดิมอีกสองแผ่น นะครับแหนบสิบหกมิล ห้าแผ่น บรรทุกแล้วห้าตันไม่นั่งเพลานะครับ ทำไมถึงไม่นั่งเพลาเพราะว่ารถลูกค้านั้นยืดตรงเตงขึ้นนะครับจาก standard หกนิ้วนั้นก็ยืดเป็นเจ็ดนิ้ว นะฮะข้อดีของตรงเตงที่เป็นตรงเตงยาวจะทำให้รถเรานั้นบรรทุกน้ำหนักได้มากขึ้นนะครับเพราะช่วงยืดหยุ่นระหว่างตัวเพลากับ ตัวลูกยางนั่งเพลานั้น เขาก็จะห่างกันนะฮะ เมื่อห่างกันแล้วก็จะทำให้รถนั้นมีช่วงยืดหยุ่นได้มากขึ้น เมื่อมีช่วงยืดหยุ่นได้มากขึ้นแหนบก็จะสามารถรับน้ำหนักได้มากขึ้นนะครับ ใส่ระดับห้าตันก็ไม่นั่งเพลานะฮะ นี่ครับ ทั้งสองข้างมีช่วงยืดหยุ่นเหลืออยู่ประมาณเกือบหนึ่งนิ้ว ก็ถือว่าโอเคนะ สำหรับสิบหกมิลข้างละห้าแผ่นนะครับแล้วก็ใช้ของเดิมซ้อนเข้าไปอีกนิดนึง ล้อก็เป็นล้อสิบห้านะครับ นี่ฮะ เป็นล้อสิบห้าล้อไม่ขึ้นไปติดซุ้ม ก็โอเคแล้วสำหรับการบรรทุกห้าตันนะครับ แหนบสิบหกมิลข้างละห้าแผ่น ถ้าเราไม่ยืดตรงเตง ก็มีโอกาสที่จะนั่งเพลาก่อนหรือไม่ก็ล้อติดซุ้มก่อนทีนี้เรายืดตรงเตงขึ้นไปนะช่วงยืดหยุ่น ก็จะเยอะขึ้นพอช่วงยืดหยุ่นได้เยอะขึ้นนะฮะเราก็บรรทุกของได้มากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่ารถเราเอาไปบรรทุกงานแล้วถ้ามันนั่งเพลา หรือว่าช่วงยืดหยุ่นเราน้อย เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนตรงเตงหลังได้แต่การเปลี่ยนตรงเตงหลังนั้นจะทำให้ท้ายรถสูงขึ้นด้วยนะครับ อ่าโอเควันนี้เราก็มาทดสอบน้ำหนักกันที่ห้าตันครับสำหรับรถลูกค้าครับ ถ้าอยากจะทดสอบน้ำหนักนะครับติดต่อเราได้ที่อู่ปริชาติเพลาลอยนะครับพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ